ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ได้มาส่งหนังสือถึงท่านโชติวัฒน์เหลืองประเสริฐ ประธานศาลฎีกาประธานกรรมการสรรหากรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและกรรมการสรรหาทุกท่าน กรณีนายเนตร นาคสุข อดีตรองอัยการสูงสุด เข้ารับสรรหาเป็นกรรมการปปช.ตามที่นายเนตร นาคสุข ได้สมัครเข้าเป็นกรรมการปปช.ซึ่ง ได้ยื่นใบสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ข้าพเจ้านายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ขอคัดค้านนายเนตร นาคสุข เข้าทำหน้าที่เป็นกรรมการปปช.เนื่องจากมีพฤติกรรมทางจริยธรรมที่ต้องสงสัยของสังคม รวมตลอดทั้งประชาชนสงสัยในการปฏิบัติหน้าที่ราชการที่ผ่านมาเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริต และการใช้บังคับกฎหมายในการสั่งไม่อุทธรณ์คดีนายพานทองแท้ชินวัตรฟอกเงินธนาคารกรุงไทยว่าใช้หลักนิติกรรมใดเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองอัยการสูงสุดปฏิบัติราชการแทนอัยการสูงสุดนายวงศ์สกุลกิติพรหมวงศ์อัยการสูงสุดขณะนั้น เนื่องจากมีพยานหลักฐานเป็นเอกสารของธนาคารแห่งประเทศไทยในขณะนั้น ที่ส่งให้กับพนักงานสอบสวนโดยพยานบุคคลระบุว่ามีพยานเอกสารที่เชื่อมโยงความผิดในคดีฟอกเงินถึงบัญชีเงินฝากของนายพานทองแท้ชินวัตรด้วยใช่หรือไม่ ซึ่ง กรณีดังกล่าวเป็นที่สงสัยของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ต่อมาคณะกรรมการอัยการมีมติให้นายเนตร นาคสุขออกจากราชการเนื่องจากคดีโด่งดังของประเทศ และนอกจากนี้นายเนตร นาคสุขยังถูกยื่นร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกับสำนักงานปปช.ดังนั้นเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ข้าพเจ้า ซึ่งประกอบด้วยว่าที่ร้อยตรีสุทธิศักดิ์ประสาทกุรุการนายกฤษมนาปีและนายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จึงขอคัดค้านการสรรหาเลือกนายเนตร นาคสุขเป็นกรรมการปปช.ด้วยเหตุดังกล่าวแล้วข้างต้นจึงกราบเรียนมาเพื่อได้โปรดพิจารณาหากได้ผลประการใดกรุณาแจ้งให้ข้าพเจ้าและพี่น้องประชาชนทราบด้วยจะขอบพระคุณยิ่ง นี่คือหนังสือที่ยื่นถึงท่านประธานศาลฎีกาและกรรมการสรรหาที่เคารพทุกท่านและนี่คือลายเซ็นผู้ที่ยื่นคัดค้านการเป็นกรรมการปปช.ของนายเนตร นาคสุข ขอขอบคุณ